สวัสดีครับวันนี้ดอกเอื้องพี่ชาติบานแล้วนะครับแคทลียา แบบไทยๆหลังจากคลิปก่อนที่พี่ชาติเคยลงคลิปนะครับ ว่า เราจะช่วยให้ดอกแคทลียา บานเร็วได้อย่างไรนะครับลองกลับไปดูได้นะครับก็คือการฉีกซองตรงนี้นะครับในตอนที่มันตูมนะตอนนี้ ยังเห็นมีมดดำอยู่นะ มดดำชอบมา เป็นสร้างน้ำตาลล่อเพลี้ยนะครับ มันจะทำให้ ดอก เสียหายนะนี่ก็เริ่มนะ ยังไม่ได้ฉีดยาแต่อันนี้เห็นดอกแล้วไม่เป็นไรฮะ ปีก่อนๆมานี่จะ โดนมดดำโดนเพลี้ยจัดการ แต่ตอนนี้มันบานออกมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ การแก้ปัญหามดดำก็คือใช้ น้ำยาล้างจานฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดมดมันก็จะอะไรกับระบบหายใจมัน ก็จมน้ำนะครับ แต่ถ้าเราใช้ ยาฆ่าแมลงมันจะร้อนนะโดยเฉพาะน้ำยาฆ่าแมลงที่ มีน้ำมันนะฮะมันจะไปเกาะทำให้ใบกลีบของดอกมันไหม้นะครับ สำหรับช่อนี้ก็ กำลัง บานนะฮะ ดอกกล้วยไม้นั้นนะครับ ถ้าไม่บานก็จะไม่เห็นความสวยนะฮะเห็นแต่ต้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ ไม่มีราคาแต่พอถึงฤดูดอกบานเขาก็จะ บานออกมาให้เราได้ชื่นใจนะครับ เพื่อนๆที่ชอบกล้วยไม้ก็ลอง ไปสะสมดูนะครับในต้นไม้ของเราเราก็สามารถที่จะปลูกได้หลายๆสายพันธุ์นะครับอันนี้เป็นแคทลียานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะออกดอกคนละเดือนกันนะครับ อันนี้ก็แคทลียานี่แทงออกมาแล้วครับ ที่ผมฉีกซองเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ ส่วนอันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้ก็หวาย อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ นี่เป็นเอื้องแววมายุรา จำปานะครับนี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่อันนี้เป็น แคทลียา แล้วก็อันนี้เป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้คือ เอื้องเข้าพรรษา เขาเรียกเอื้องเข้าพรรษา นี่ก็เป็นกล้วยไม้ครับ เอามาแบ่งปันกันชมนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ แคทลียา อันนี้เป็นกล้วยไม้พันธุ์ไทยนะฮะไม่ได้เป็นลูกผสมนะครับเป็นพันธุ์จากธรรมชาติ ส่วนต้นนี้นะครับก็กำลังเนี่ยแทงช่อมา แต่เราก็ช่วยฉีกตัวนี้ครับ ฉีกตัวนี้มันออกมานะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีดอก บานออกมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ฉีกตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ในนี้นานมาก แล้วก็เป็นที่หมักหมม แล้วมดมันก็จะเริ่มเข้ามาแล้วมดมันได้ความหวานได้อะไร มันก็จะมาสร้างน้ำตาลอยู่ ขออภัยนะฮะมันใกล้ถนนรถเสียงดังนิดนึง มดมันจะมาอยู่ ถ้าเราไม่รีบให้มันบานนะครับ ก็ มันก็จะมีมดมีอะไรเข้ามา เรารีบฉีกฉีกอย่างนี้นะ ให้มันแย้มแย้มเดี๋ยวมันก็จะเริ่มออกเนี่ยฮะ ถ้าไม่งั้น2 เดือนยังไม่ได้เห็นดอกนะครับ ยิ่งเป็นฤดูฝน แล้วก็ยิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ ซึ่งมันมีแสงน้อยนะ มันจะไม่ค่อยบานนะครับ ก็ช่วยมันนิดนึง ครับผมก็ ขอบคุณมากครับที่แวะมาชมกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีกล้วยไม้ต้นอื่นบานอีกเดี๋ยวก็จะ ลงคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ